หนาวมากเลย มีคนกอดก็คงจะดีนะ โอ้โทษครับ ตามนั้นครับ เทสไอ้สัส เทสนะครับเราต้องกดตัวที่เร็วกว่าเทสครับ เราต้องกดบิทแคงครับ การชนะเทสได้เราต้องเร็วกว่าเทส เทสจะดึงปุ๊บเราดึงก่อนนะครับ เออคุณม่อนยังอยู่ปะคุณม่อนอันนี้ถามที่หน้าจอ stream ผมมีอะไรแปลกไปปะ ถ้าสังเกตถ้าคนรักจริงคือรู้นะไอเอิร์ธรู้นะ ขอบกล้องหมดเหรอ แสดงว่าดูเราจริงกล้องผมเหลี่ยมแล้วนะครับเอ้ยกล้องผมหมดแล้วนะขอบมา เออเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเผื่อแบบคนจะดูเยอะขึ้นเนี่ย ผมว่าพูดผมคิดไปเรื่อย ขาจับ พอขาจับจอมาปุ๊บเนี่ย ทีนี้สบายแล้วอาจจะมีสองช่องทางหรือเปล่าไม่รู้อยากลองเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ว่างกันสองช่องทางก็น่าจะโอเค คุณม่อนดูซูเปอร์แมนยัง
Hello.
เฮ้ยถึงบอลมาได้ไงอ่ะ อ๋อฝั่งตรงข้ามบอลบอลปลอมตรงเนี้ย มามามียามามามียา ขอผ่านละกันเฮ้ยโชคดีละกันสิ เฮ้ยซูเปอร์แมนน่าดูนะครับผมอยากดูเหมือนกันนะ แต่ไม่แต่ไม่ใช่ภาคไทยแต่ภาคไทยก็คงดูเลยอะ อยากไปพิสูจน์ด้วยหูตัวเองอะว่ามันแย่จริงๆหรือเปล่า ตาบวมแล้วบิดแข็งกูมัมมัมมัมบิมมัมมัมมากาเลนาเอ้ยยูเกินมันเกมากาเลนา
Thirty seconds until minions spawn.
Sorry, I wasn't paying attention. What are your weak spots again?
อุ้ยอันเร็วเก่งอันเร็วเก่ง
A summoner has disconnected.
โอ้โห ชี้มึงเดินมาทำไมวะน้อง อะไรพลาดคู่พลาดคู่ โอเคอยู่โอเคอยู่ มันรอเรียกใครมาวะเนี่ย
That's one.
อ๋อดึงผิดตัว
An enemy has been slain.
เย้เย้ไม่นะ
An enemy has been slain.
ระหว่างที่เองคิดจะดึงอ่ะ ข้าดึงเองก่อนแล้วเฮ้ยแล้วที่กูดึงพูดย้อนยุคทำไมวะ แล้วถังตายก่อน ไม่ตายแล้วกูจะมาทำไมเนาะ
An ally has been slain. An ally has been slain.
ไอ้เชี่ยเฉาไม่ตายด้วยเหรอ สุดยอดอะเอาตัวบังเลยอะ วาวคู่วาวคู่ โอ้ my god มานาหมดเร็วเหลือเกินพี่จ๋า เบสได้ใช้มานาน้อยกว่านี้เยอะ กลับไหมลูก สบายสบายเนาะตอนนี้ รองเท้ามาไว้ก่อน เฮ้ยเอ้ยมันได้แล้วอ่ะ ถ้าดึงแม่งก็ร้อยอีกแล้วเท่ากับว่า ตีดึงได้หกครั้งอะ อืม
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
มอนโดนที่มุนเดอร์คนเดิม โอ้โห
As long as it takes. A rolling golem gathers no rust.
An enemy has been slain.
โอ้โห Please someone help bot lane please. If you want I got um I give you ห้าสิบ wallet ตัวนี้ wallet
Your turret has been destroyed.
ไปเถอะไปเถอะเสียเวลา อ้า อ้า Are you dumb โอ้โห อ่าแตง
Turret plating will soon fall.
ไม่นานไม่น่าขับแม่ง
Enemy double kill.
You are so bad.
An enemy has been slain.
ชินี่ You got some.
An enemy has been slain. Killing spree.
ทำไมกูวิ่งช้ามากเลยวะ
Your team has destroyed a turret.
มาตอนไหนวะ
Shut down. An enemy has been slain.
โอ้โหคลิป
Shut down. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
นี่มัน ผมเข้าใจแล้ว understand เนาะ ต้องแบบนี้เดี๋ยววะทำให้กูอยากเล่นหน่อย นี่มันชิลกันไปละพันเจ็ดนะไม่น่าพอ อีกร้อยหนึ่งเองอะไม่เอาแล้วกันสแกน ไม่พันพอ
An enemy has been slain.
เออเธอลืมฉันเธอลืมฉัน เธอลืมฉัน
Killing spree.
ได้ซับด้วยฮะ โว้ What the fuck
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
มึงเจอกูดาวอนาคต บอกเลยใครก็กลัวดึงกูอะ เราจะเดินไปนะครับเพื่อให้เทสนะครับจะใช้การท่าดึงนะครับ โอเคไม่ใช้ ผมคิดว่ากูจะเคลียร์ไหมวอร์ดเนี้ย
Killing spree. Shut down.
ว้าว สอรี่ อืม โอเคโห มาจากทีมที่แบบร่าเริงอย่างนี้แพ้เนาะตามสุด เมื่อคืนจะโกหนึ่งแล้วนี่ พี่ชายอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขนาดท้องฟ้ายังเปลี่ยนสีเลยโอเคครับ
Shut down.
เฮ้ยความจริงโกสองอะนะอันนี้ค้างนะอันนี้จริงนะพี่ โซ่อนาคตผมโหดมากอะพี่จ๋า
An enemy has been slain.
พี่จ๋า ไม่ไหว แล้ว
Turret has been destroyed.
อีดอุ้ย ตรงไหนวะบอดเออกูตาฝาดหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้นึงโดนนะมึงร้อง
An enemy has been slain.
โอ้โหกลัวกูจัด อุ้ย โห คุณเฉาแม่ง
An ally has been slain.
เอ้ยนี่ไอ้คลิปอ่ะเรียบร้อยมึงไอ้สัตว์
Double kill. Your team has destroyed a turret.
ครับ หำชนจอหรือเปล่าหรือไอ้สัตว์ พันหนึ่งร้อย พี่กี้จะตีมั้งอ่ะเขาทักมาหากูปะเนี่ย อืม พี่ชาย เอ้ย โซโล่บอลเราเลยเหรอไหวเหรอวะ
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
โดนเฮดดูกู
Has destroyed an inhibitor.
ฟักกิ้งอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปกูแบนหมด
Destroyed an enemy has been slain.
Double kill. An enemy has been slain. Triple kill. Victory!
สบายสบายอ่ะ เอามันหลุดเหรอมันหลุดอ่ะ